น้องมาแล้ว
กับที่เก่าเหมือนเดิมครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับ พี่น้องที่มาถึงบริเวณงานนะครับลานวิถีควายนะครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับกับผมนายสรายุทธจันทร์สุขนะครับ ประธานชมรมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย
ของโรงเรียนพันดอนวิทยา
อำเภอกุดจับครับ
ครับผมนายพานุพงษ์ดวงภาวังครับ ประธานผ้าป่าครับ
ครับประธานพระป่าสามัคคีนะครับ กับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับสำหรับกิจกรรมลานวิถีคนวิถีควายนะครับของเรานะครับ จากทาง สมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีใน พระอุปถัมภ์นะครับพี่น้องเจ้าพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะครับ
นี่คนเยอะมากเลยนะ
วันนี้ก็มีสุดยอดควายพ่อพันธุ์นะครับ แล้วก็มี
ว่าจะเดินไปดูควายแต่ว่า
ดาวรุ่งนะครับแล้วก็จะมีควายแคระด้วยนะครับควายแสน
กลัวหลงกับ
ครับ
รู้
พ่อลูก
สลับสับเปลี่ยนมาให้ท่านได้รับชมอีกหนึ่งคืนนะครับคืน
พ่อลูกไม่รู้ว่าโทรศัพท์มาเปล่าก็เลยต้องรอที่เดิมก่อน
ครับ
นี้เป็นคืนที่ 9 แล้วนะครับ
ใช่ครับ 9 แล้วครับ12
จากทั้งหมด
คืน
12 คืนนะครับเราก็
ครับ
มีควายมาให้ทุกท่านรับชมทุกๆวันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ
ครับมีฮอดมากระแลงมาขายนะครับวันนี้มีมากระแลงมาขายพร้อมนะครับ ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยากได้มากระแลงกัน ติดต่อได้นะครับวันนี้
ครับ
ครับ
หรือที่ซื้อไปประดับแต่งบ้านก็ได้นะครับสำหรับท่านที่
ครับ ครับ
มีใจรัก อยากได้ยินเสียงบรรยากาศทองถูกกับสื่อมากระแรงไปห้อยไว้หน้าบ้าน
ครับ เดี๋ยวเบิ่งแล้วที่ขายฮอดกล้วยพุ่นนะครับเดี๋ยวเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ครับ
ครับ
ครับ
เมื่อวานก็เห็นมาเปิดราคากับมีนะทางตาเกาฟาร์มก็ได้
ครับ ครับ ควายพ่อพันธุ์ท่านใดนะครับที่ เตรียมเนื้อเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับเจ้าของรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
มาแล้วพ่อกับลูกมาแล้ว
ออกมารับแขกได้เลยนะครับแฟนๆรอถ่ายรูปอยู่นะครับ
ครับ ครับออกมาได้เลยนะครับ
รับสามารถออกมาจากคอกพักแล้วก็มา
พ่อจะดาจะไปดูควาย พ่อจะดาจะไปดูควายใหญ่ก่อนนะพ่อ
ให้พี่น้องได้ร่วมถ่ายรูปใกล้ๆได้เลยนะครับสำหรับควายตัวไหนที่พร้อมแล้วนะครับ
ถ่ายดูควายใหญ่ก่อน
พร้อมแล้วก็ออกมาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูควายสวยงามนะคะ
นี้ยังเหลือสุดยอดพ่อพันธุ์นะครับ อีก2 ตัว3ตัวใหญ่ๆนะครับ
อะไร
จากทางทีมงานสถานีควายณอุดรธานีนะครับ
ทำไม
วันนี้มาทั้งตุ้ยแล้วก็ผาแดงใช่ไหมครับ
นี่นะทุกคนคนเยอะมากเลยนี้นะ
ครับเห็นแจ้งมาตุ้ยนุ้ยพันก็น่าจะเป็นเจ้าสิงโตด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูควาย
สามเลยเหรอครับพี่ต้น
น่าจะสาม
สวยงามนะคะ
สุดยอดเลยนะครับทีมงานสถานีควายณอุดรบ้านนาพูนทรัพย์อำเภอเพ็ญนะครับ
นะครับ
ตอนนี้กำลังเดินทางมาที่ลานวิถีควายแห่งนี้นะครับ
ครับ ครับที่เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้ก็เป็นเจ้าจอมเทพมังกรนะครับ จากทางดากอนฟาร์มทายาทของพ่อ1,500,000 นะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นทายาทเป็นเจ้าดาวรุ่งนะครับทายาทของพ่อรุ่งเพชรนะครับจากแสงสุรีฟาร์มนะครับบ้านเชื่อมอำเภอบ้านผือนะครับ
พ่อรุ่งเพชรนะครับ ครับผม
แล้วก็จะเป็นทางทีมงานยายโหนงกระตาหมากนะครับ
ทุกคน ใหญ่มาก
วันนี้พาควายเผือกนะครับ
สองตัว
2 ตัวกำลังเดินทางมาอีก1 ตัว
เดี๋ยวมาสมทบ
ใหญ่มาก
นะครับเดี๋ยวมาสมทบอีกควายคนหลายครับ
อีกหนึ่งตัวโอ้โห
แล้วจะลดลงตรงนี้นะ
เอามาโซ่ให้พี่น้องเขา ได้ชมนะครับซื้อมาอย่างไรครับควายมากนะครับผู้นำทางด้าน วัฒนธรรมและศิลปะครับวันนี้นะครับได้รับเป็นปราชญ์แล้วจดทะเบียนเรียบร้อยฝังไมโครชิปพร้อม
ครับผม
นะครับ
จดทะเบียนฟังไม่รู้ที่ผ่อนไป
เดี๋ยวจะ
รักปราชญ์ที่ครับเพิ่นตรงที่ฝังไมโครชิปพร้อมนะครับ
ให้เดินดูบรรยากาศตรงนี้นะคะทุกคน
ก็ว่าไป
คนคึกคัก
ผมเลยสิประกาศเป็นป่าแล้ว
คนคึกคักมากเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ได้เป็นปราชญ์ด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมาแวะมา
งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ชมควายสวยๆควายงามๆก่อนนะครับ
งานจัดถึง
ครับ
ก่อนที่จะไปเดินเลือกซื้อเลือกหา
วันที่ 12 ธันวาที่จะถึงนี้นะคะ1ถึง 12 ธันวา
สินค้าภายในงานนะครับหรือว่าท่านที่เดินมาแล้ว ซื้อกับข้าวซื้อเครื่องดื่มมาแล้วก็สามารถมานั่งดื่มนั่งทานแล้วก็ชมกิจกรรมที่ลานวิถีคนวิถีควายวันนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับก็ทาง
อันนี้ คนคึกคักมากเลยนะ
ลานวิถีควายก็ยินดีต้อนรับนะครับไม่ว่าจะเป็นลานนิทรรศการพืชสวนโลกนะครับบริเวณด้านหน้าของเราท่านสามารถเข้ามาเก็บถ่ายภาพได้นะครับเก็บเข้ามาหน่อยนะครับก็จะเป็นนิทรรศการนะครับของการทำกิจกรรมนะครับ
อ๋อ นี่เหรอเพื่อสวนโลก
แล้วก็ เรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะครับต่อยอดจากการเลี้ยงควายนะครับ
ก็มีหลากหลายอาชีพนะครับที่เติบโตมาพร้อมๆกับการเลี้ยงควายนะครับควบคู่กันมานะครับก็เชิญชวนทุกท่านไปร่วมเดินชมนิทรรศการได้เลยนะครับ
อันนี้จะเป็น
ความเป็นไปเป็นมาของเรื่องของโคกระดูกที่
ของกินนะทุกคนเยอะมากเลยค่ะของกิน
บ้านเชียงนะครับ เรื่องของผ้าทอมือ
ของกินของใช้
ลายควายเสือทอมือลายควาย
ของเล่น
ผ้าย้อมขี้ควายด้วยนะครับ แต่เรายังไม่มีการเรียนขี้ควายนะครับ
ถ้ามีนี้ก็อยากชิมเหมือนกันนะครับว่าจะรสชาติยังไงนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็คล้ายๆกับกินเขี้ยอ้อมเขี้ยของเขานะครับ
มันกินเพียนะครับ
นี่นะคะ
ครับ
คนคึกคักมากเลย
เป็นนิทรรศการของทางสมาคมเราด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็มีเสื้อที่ระลึกนะครับมาจำหน่ายให้ด้วย
งานมีถึงวันที่ 12 ธันวานี้นะคะงานทุ่งศรีเมือง งานประจำปีของจังหวัดอุดรธานีค่ะ จัดทุกวันที่ 1 ถึง 12 ธันวา
ว่าสิเน้นกาเนน่าอร่อยเอาปะ
โหอันเก่าชะนางกินไม่หมดเลย
อิ่มไหมกินให้มันอิ่มก็ได้ก็ได้ไปกินอย่างอื่น
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว เองก็กินทำไมชนะดาอิ่มแล้ว
บอกว่าได้กิน อย่างอื่น
นี่นะคะ น้องควายมาอีกแล้ว ควายเผือกทุกคน นี่กำลังจะลงรถพอดีเลย ควายเผือก
ของทางโรงเรียนโอด้วยนะครับ
เอา ซูมกลับอีกแล้ว นี่นะคะ งานทุ่ง นี่ ทุ่งศรีเมือง แต่ตอนนี้สงสัย จะได้กลับแล้วเพราะว่า ตัวเล็กรู้สึกว่าจะ อยากกลับบ้านแล้วหรือยัง พระดาจะอยากกลับบ้านแล้วเหรอลูก กลับบ้านแล้ว โอเค โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย